ท่านระบุชื่อมา และประกาศไปว่าใครมีอะไรเอามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า
กำลังคุยกันว่าจะเอาต้นอะไรล่ะคะ
ได้มา ผมมีอะไรผมก็จะมาถ้า
ได้ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
กำลัง list รายชื่ออยู่
เอาได้แหละ ก็
เรา
ใช่
ค่ะ
ครับ ตอนนี้กำลังออกแบบเสร็จแล้วก็เราจะ list รายชื่อของสมุนไพรว่าจะปลูก
ก่อนหน้านี้ท่านรองครับผมเคยเข้าไปนั่งคุยกับท่านนายกพยูงประกาศไปว่าวันที่ 18 จะมีการปลูกต้นไม้เชิงสมุนไพรใครมีต้นอะไรก็มาปลูกได้ซึ่งพืชของประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นสมุนไพรหมดมะนาวมะกรูดตะไคร้สะระแหน่หอมเปรย์ ได้หมดเลยครับ เป็นพืชสมุนไพรหมดแต่ว่าขึ้นอยู่กับที่กำลังออกแบบกันเนี่ยว่าเขาจะจัดโซนที่ขอยืมมือจากทางอบต.ขยูงจากทางอำเภออุทุมพรพิสัยสาธารณสุขและทุกคนกระจายข่าวไปว่า
ขออนุญาตเรียนแบบค่ะ ใช่ค่ะ ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะกรณีต้นไม้สมุนไพรนะคะคือบางทีเราก็อยากได้ต้นที่มันใหญ่หน่อยเพื่อเอามาลงแล้วเป็นรูปร่างเลยก็อาจจะได้ในกรณีที่ คงต้องขอความอนุเคราะห์ผ่านไปทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอาจจะประชาสัมพันธ์ขอชาวบ้านค่ะว่าในที่นาในไร่ใครมีอย่างเช่นเดี๋ยวเราจะรีให้อย่างเช่นกระโดนผักเม็กอะไรพวกนี้ที่ต้นกลางหน่อยก็จะไปขอถ้าเขาให้เราก็จะได้ไปช่วยกันปลูกแล้วก็มาลงอันนี้ก็จะเป็นที่มันเป็นรูปร่างได้อีกทางหนึ่งค่ะดีกว่าปลูกต้นเล็กเลย
แล้วประกาศออกไปต้นขนาดไหนยังไงที่ไงรอบชาวบ้านเนี่ยผมว่าเขารู้แล้วว่าเอามาด้วยความศรัทธาเอามาเสร็จปั๊บมาทำพิธีมาเป็นพระป่า
ภาษาสมุนไพรต้นไม้
ต้นไม้สมุนไพร แล้วมันเป็นการสร้างกระแสครับตลอดสร้างกระแสรับรู้ว่าวันนี้กำลังจะเกิดอะไรที่นี่อย่างน้อยคนมาก็จะได้ถ่ายภาพแล้วก็เป็นกระจายไปเยอะครับท่านรองครับ
น้อยกว่า
เพราะเดี๋ยวเอามาต้นเล็กไปเดี๋ยวตาย
ใช่
ให้เจ้าภาพท่านเอาตัวแทนอบต.ขยุงได้คุยหน่อยไหมครับ ให้ท่านรองได้รู้จักหน่อยครับเป็นตัวแทนที่มาวันนี้พอดีท่านนายกไปวัดเกียรติกำนันมาไหม
กำนันพ่อกำนัน
เจ้าของพื้นที่ครับ เอาอบต.แต่อบต.เอารถผู้ใดก็ได้ให้ในจังไรนี่ เชิญครับเอา
ครับก็นมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าแล้วก็ ท่านนะครับ อบต.ขยุง ในนามของเจ้าของพื้นที่นะครับก็พร้อมนะครับพร้อมทุกอย่างนะครับแต่ว่าอย่างเดียวที่ว่าเรามีปัญหาคืองบประมาณนี่แหละครับ
แรงงาน
ก็ครับแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆให้ข้อเสนอแนะให้คำแนะนำนะครับเรื่องของแจ้งนะครับให้กับชุมชน ในส่วนของตำบลเรานะครับในส่วนของตำบลเรานะครับในส่วนของทาง หน่วยงานต่างๆก็อาจจะต้องอาศัยประชาสัมพันธ์ช่วยเราอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของพื้นที่นะครับที่เราจะปลูกก็คือเราได้แบบแปลนจาก ที่หนึ่งเราได้เตรียมเพราะว่าท่านนายกเห็นว่าท่านจะ มีดินมาลงอีกแล้วก็ปรับ พื้นที่อีกนะครับ
เข้ามีอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องเสียง
เฉพาะทางท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
นี่ก็คือตัวปราสาทหินสระกำแพงน้อยนะครับ ซึ่ง ก็ยังคงสมบูรณ์แล้วก็สวยงามอยู่นะครับ สำหรับปราสาทหินสระกำแพงน้อยก็ตั้งอยู่ในบริเวณของวัดเทพปราสาทหรือว่าวัดสระกำแพงน้อย ตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ และนั่นก็คือภาพรวมของการเสวนาในวันนี้นะครับ ในการพัฒนา ปราสาทหินสระกำแพงน้อยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ